สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ มีงานนะครับคันเล็กออกงานนะครับ เป็นงาน ขุดหลุม สร้างบ้านนะครับนี่ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมสร้างบ้านนะครับ หลุมวางเสานั่นแหละนะครับผมคน ขุดหลุมวางเสานะครับ เราใช้คันเล็กออกงานนะครับไป เทรลเลอร์วันนี้ใช้เป็นเทรลเลอร์หางสีฟ้านะไม่ได้ใช้หางสี เขียวนะครับโอเคไปกันเลย ค่อยๆขึ้นกันเลยครับผมค่อยๆขึ้นกันเลย วันนี้คันเล็กออกงานนะครับนานๆมันจะออกงานครั้งนะ ครับแต่เป็นงานก็ถือว่ามันก็ใหญ่อยู่นะ ก็พื้นที่ก็เยอะอยู่นะครับหลายหลุมอยู่นะครับหลายหลุมอยู่นะครับ โอเคมันก็หลายหลุมอยู่นะครับโอเควางไป เดี๋ยวเราจะออกงานกันเลยครับประมาณตอนนี้ก็กี่ทุ่มวะ โอ้โหมันดึกอยู่นะเนี่ย โอ้โหไปไปไปดึกไม่เป็นไรครับผมนะไปกันเลย ออกงานนะครับก็ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะครับก็อยู่ วิ่งตรงไปก็ถึงแล้วนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไปกันเลย จวดเลยผมนะโอ้เงินมี10,000เดียวเองอะไรวะ เงินมีอย่างน้อยนะครับมีโคตรน้อยเลย เงินมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับเราต้องไม่ต้องขับเราต้องขับรถแบบไม่ประมาทนะครับแบบไม่ประมาทโอ้โค้งนี้มันทำไมเยอะจัง คว่ำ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 โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้ยอะไรของพี่แกครับเนี่ย ผมก็ขับมาดีๆเนี่ย โอเคเราก็จะเลี้ยวมาออกมาซอยนี้นะครับเอ้ยตรงนี้ทำไมมันสว่างคนละแบบวะเนี่ยเหยียบคนเหยียบคนไม่เหยียบนะครับ นี่ครับผมนะหน้างานของเรา เดี๋ยวเราก็จะเอารถลงกันเลยนะครับเลี้ยวไปนะครับแล้วก็เลี้ยวมา เอียกเอาบันไดลงเอียกโอเค ขุดหลุมนะครับวางท่อนะครับเอ้ยไม่ใช่ขุดหลุมวางท่อดิขุดหลุมสร้างบ้านนะครับ ไปงานนี้คิดเองครับผมนะ คิดเองอีกแล้วนะครับโอ้โหไฟโอ้โหไฟทั้งคันมีหลอดเดียว โอ้โห ทั้งคันมีหลอดเดียวครับทุกคนครับทำไมรถไม่วิ่งวะเฮ้ย กดเดินแต่ไม่เดินนี่หมายความว่าไงเนี่ย กดเดินแต่รถไม่เดินนี่หมายความว่าไง ลงขับลงแบบนิ่มๆครับผมทำไมมองไม่เห็นแท็กเลยวะอ๋อนี่ต้องมองแบบนี้ มองไม่เห็นแท็กเลยครับ ไปนี่ครับผมสถานที่ที่เราจะขุดก็คือบริเวณลานกว้างตรงบริเวณนี้นะครับ ขุดหลุมสร้างบ้านนะครับ เราจะขุดเป็น4หลุมนะครับ4หลุม ยังไงดีวะ 4ตอนแรกผมคิดว่าจะ ผมจะขุด4หลุมยาวอะนะครับทุกคน มันจะได้ไหม เราต้องขุดจากด้านในไปด้านนอกนะครับขุดจากด้านในไปด้านนอกนะครับ ในการขุดหลุมนะครับ เดี๋ยวผมขุด หลุมหนึ่งยาวไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีนะครับนี่ครับผม เราต้องเดินแนวก่อนนะทุกคนนะเดินแนวก่อนนะไม่ใช่ว่าจะล่ำเลยนะ เดินแนวก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะเดินแนวเดี๋ยวผมขอขุดดูก่อนมันจะขุดได้หรือเปล่า เผื่องานมันขุดไม่ได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ขุดได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อขุดได้ขุดได้ขุดได้โอเค เดี๋ยวเดินแนวก่อนแล้วกันนะครับเดินแนวก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้วางแนวไว้ให้เรานะครับเดินแนวก่อนแล้วกัน ปึ๊บโอเคเราก็จะขุดตามแนวเดินรอยเดินของเราเลยนะครับ โอเคทำไมเดินแนวหนึ่งรอยมันไปอยู่แนวหนึ่งวะเนี่ย อะไรของพี่แกครับเนี่ย <laughs> ฮะ มันเดินแนวหนึ่งรอยมันไปอยู่อีกแนวหนึ่งเนี่ย ผมกลัวหลุมมันไม่เท่ากันนะครับไม่เราก็ขุดหลายหลุมอยู่นะ หลายหลุมพอสมควรเลยแหละนะครับโอเค ปึ๊ดโอเค ทีนี้เราก็จะขุดตามแท็กรอยแท็กเลยนะครับขุดตามรอยแท็กไปเลย นะครับผมหลุมแรกนะครับหลุมแรกก็จะล่ำเลยนะครับ โอเคเป็นการขุดหลุมไว้วางท่อนะครับทุกคนนะเอ๊ะ ไม่ใช่แล้วเราต้องเอาด้านท้ายออกนะครับเพราะว่า มันผานมันบังครับผานหน้ามันบังนะครับ โอเคเราก็เริ่มขุดไปเลย วางดินใกล้ๆนะผมวางดินใกล้ๆ คือขุดลึกประมาณ1 เมตรนะครับกว้างเมตรคูณเมตรนะครับเอ้ยหรือเปล่าวะ ใช่เมตรคูณเมตรหรือเปล่า อ๋อรับงานนี่ลืมนะครับผมรับงานนี่ลืมนะครับ ทำไมรถแมคโครมันไวยังวะ เฮ้ยทำไมรถมันไวยังวะเฮ้ยไวไวไวก็ดีเหมือนกันนะ ประมาณ มันเขาเมตรคูณเมตร2 เมตรใช่ไหม2 เมตร2 เมตรคูณ1 เมตรโอเค นะครับผมประมาณ นี้ได้ป่าวะ เดี๋ยวเราทดลองดูก่อนนะครับหลุมแรกจะเป็นยังไงครับนะ ปึ๊บหลุมแรกจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับ มันต้องลองหลุมแรกก่อนอ่ะ ประมาณ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บให้มันเป็นเหลี่ยมๆหน่อย มันเป็นเหลี่ยมๆหน่อยลูกพี่ นั่นแหละ โอเค โอเค ประมาณนี้ครับผมนะ ประมาณนี้ โอเค ลุยต่อไปเลยนะครับผมนะ ระยะห่างก็ กะให้มันเท่าๆกันนิดนึง <laughs> มันไม่มีหลักการอะไร มันกะอย่างเดียวนะผม ระยะห่างก็ประมาณ 3 เมตรนะ 3 เมตรนะครับ ประมาณช่วงนี้แล้วกันเนาะ นะครับ ปึ๊บ โอเค ต่อไปหลุมต่อไปเราก็เอาให้มันเท่าๆกัน แค่นั้นก็พอนะครับ ปึ๊บ โอเค นะครับผมงานนี้เราก็จะอยู่งานนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ รถแมคโครนี่มันไวเหลือเกินเนาะ คันเล็กเนี่ยมันเร็ว มันเร็วเหลือเกินเนี่ย ขนาดผมบังคับช้าๆเนี่ยมันไปโคตรไวเลยนะครับ เนี่ยบังคับช้าๆไปโคตรไวเลย เราต้องวางดินไกลๆนิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันไหลลงหลุมนะครับ โอ้โห ผมบังคับช้าๆเนี่ยไปอย่างไวเลยครับทุกคน โอเค เพราะว่าบ้านมันหลังใหญ่ครับ บ้านมันหลังใหญ่ แล้วก็เขา ต้องแบบ ใช้แมคโครขุดนะครับ ใช้แมคโครขุดมันจะ เร็วกว่านะครับ มันจะเร็วมากๆเลยนะครับ เพราะว่ารถแมคโครมันขุดอยู่แล้วนะ เราก็สายจกอยู่แล้วอะนะครับ เราก็สายจกอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ โอเค ลึกหน่อย ลึกหน่อย นิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับ น่าจะได้อยู่มั้ง โอเค ไป หลุมต่อไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง คัน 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 ปึ๊บ เดิน ตึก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  โอเค เราต้องให้มันเท่าๆกันนิดนึงนะครับ การระยะห่างให้มันเท่าๆกัน <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ไปวัดนะครับ เพราะว่าเราอยู่บ้าน เฮ้ย ไม่ใช่ละ เราไม่ได้ไปวัด เราอยู่บ้าน ใช่ไหม <laughs> ไม่มันเท่าๆกันอะถ้ามันไม่เท่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็นิดๆหน่อยๆก็ให้อภัยกันนะครับ อย่าว่ากันนะครับ แป๊บ โอเค ประมาณช่วงนี้ โอเค พยายามขุดให้มันตรงที่สุดแล้วนะครับ โอเค ขุด พยายามขุดให้มันตรงๆ ตรงที่สุดในโลกแล้วนี่ ปุ๊บ นี่ครับผม ทำไมรถมันรู้สึก ทำไมรถมันกระเด้งซ้ายกระเด้งขวาแบบนี้วะ พี่เอาไงดีเนี่ย โอเค ขุดไป กระเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังอยู่นี่ อะไรของพี่แกนี่ แฟบ นะครับผม ก็ยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวเดินหน้ามาอีกสักนิดนึงก่อน เฮ้ยทำไมเดินช้าจังวะ พยายามทำให้มันเท่าๆกันนะครับ ปึ๊บ ขุดหลุมสร้างบ้านนะครับขุดหลุมสร้างบ้านนะครับ ชื่อก็ลึก 2 เมตรนะลึก2 เมตรทุกคนคิดว่ามันถึง2 เมตรยังไง ขุดยังไงก็ขุดไปเถอะครับ <laughs> ขุดยังไงก็ขุดไปเถอะนะพูดอย่างนี้เลย โอ้ยหน่อย แป๊บนี่ครับผม ขุดหลุมสร้างบ้านไม่รู้จะสร้างอะไรนักหนา งานนี้คิดเองนะครับผมคิดเองล้วนๆเลยนะครับ คิดเองเลย ฟืโอเค โอ้ฝุ่น เท่านี้น่าจะพอนะครับผมเท่านี้น่าจะพอเอ๊ะทำไมหลุมรู้สึกหลุมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวะ รู้สึกไหมหลุมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โอเคเดินไป ตึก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 โอเค แวบ มันเท่ากันไหมนี่มันเท่ากันไหมนี่เลยตั้งเยอะ ปึ๊บโอเคเอ้ยผมน่าจะเอาแนวเขตรั้วเนาะเป็นแบบ เป็นที่ ไม่เป็นไร ขุดไปแล้วนะครับ โอเคมันก็ได้อยู่ผมก็ได้อยู่นะ เล็งๆเอานะผม เล็งๆเอา นี่ครับผม ใช้ไมโครเล็กนะครับในการออกงานในครั้งนี้นะครับผมนะ ใช้ไมโครเล็กแป๊บ โอ้โหสุดแล้วเนี่ย อาร์มสุดแล้วมันยืดอาร์มได้สุดแล้วสุดที่ได้แค่นี้แหละ ถือว่าน้อยมากนะครับเพราะ เป็นไงล่ะงานคิดเอง <laughs> คิดเองเออเองเลยครับงานนี้นะครับไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าอะไรทั้งสิ้นนะคิดเองเลยนะเนี่ย โอเค ชิวๆสบายๆนะครับผม ทำไมหลุมมันลึกมันรู้สึกว่าหลุมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย เอาลึกๆไม่ต้องเอาใหญ่ ไอ้บ้าเอ้ย ได้เปล่า น่าจะได้ครับโอเค น่าจะได้แหละเนาะ ไม่ได้ก็ต้องได้แหละนะครับ อ๋อ1 2 3 4ได้4หลุมแล้วน่าจะ5หลุม6หลุมมั้ง โอเคโอเคอ๋อน่าจะ5หลุมนะครับเอา5หลุมก็พอ นะครับน่าจะ5หลุมนี่แหละ ปึ๊บโอเค นะครับผมยาวไปครับนี่วิศวกรเขาก็ยืนคุมอยู่นี่แหละ แล้วก็ขุดหลุมให้เขาครับ เขาจะเริ่มสร้างบ้านนะเขาจะเริ่มสร้างบ้าน ต้องแบบเป็นลานกว้างๆแล้วขุดหลุมปลูกวางเสานะเทเสาลงนะครับ โอเค เดี๋ยวร่องเทคานเดี๋ยวเขาขุดของเขาเองนะครับ เราไม่ ต้องไปขุดให้เขานะครับ คือทำไมมันยืดได้น้อยจังวะ โอเคไม่เป็นไรมันคันเล็กเนาะมันก็แบบนี้แหละ ยืดได้นิดเดียว แต่ว่ารถทำงานโคตรเร็วเลยครับ รถมันแบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเร็วมากเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ครับผมประมาณนี้แหละนะครับ น่าจะได้นะครับโอเคเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ชิวๆเพลินๆไปแล้วทุกคน13 นาทีแล้วโอ้เดี๋ยวเราไปเริ่มแถวใหม่เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มแถวใหม่เลยแล้วกันนะปึ้ง แม่บิดตัวรถครับผมนะ ไป โอเคเดี๋ยวเราเริ่มแถวใหม่เลยแล้วกันนะแถวใหม่ ก็ เอาเหมือนเดิมครับผมนะเหมือนเดิมเหมือนกัน3แถวนะครับเอาประมาณนี้เหมือนกัน3แถวเลยแล้วกันนะครับ โอเคเอาเหมือนกันสัก3แถวนะครับ มันต้องเดินแนวก่อนว่ะทุกคนมันถึงจะได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเดินแนวไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดินแนวไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดินแนวไป เดี๋ยวเดินแนวไว้ก่อน เนี่ย มันเดินแนวไงมันตรงวะ ผมไม่ค่อยเซียนเรื่องนี้เนาะมันเดินแนวไม่ตรงนะครับ โอ้ยหนอถ้าเราเดินแนวตรงนี่มันหลุมเราก็จะตรงนะ แต่ถ้าเราเดินไม่ตรงมันก็จะเบี้ยวนะครับ ดูดิเห็นไหม โอ้แนวเบี้ยวเลยเห็นไหมนี่โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้พลาดแล้วพลาดแล้ว โอ้โหเบี้ยวยังกับงู พลาดแล้วทุกคนผมพลาดแล้วโอ้ดูดิ เบี้ยวยังกับงูอะไรวะเนี่ยโอ้ยหนอ อะไรของพี่แกเนี่ยดูดิ มันเบี้ยวมากเลยนะครับ <laughs> โอ้ยอย่างวะเอาลองแบบดึงไปตรงๆดูดิเอาเนี่ยดึงแบบ ดึงไปตรงๆเลยครับไม่ต้องแบบอะไรเลยเนี่ยดึงไปเลย มันจะได้ยังไง โอ้ยตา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 ย เอาก็ว่ากันไปครับ มาดึงมา แวบ โอเค น่าจะได้อยู่มั้งเนาะ โอ้ น่าจะได้แหละ อีกสักรอบไหมไม่ต้องหรอกนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามา ขุดต่อนะครับอีกหลายหลุมอยู่นะครับผม อีกหลายหลุมพอสมควรอยู่โอเคน่าจะได้เดินแนวอีกรอบหนึ่งแหละอ๋อเดินอีกรอบหนึ่งก็ได้ไป ปื๊ดเดินอีกรอบหนึ่งดึงเอาแบบดึงแบบสุดๆไปเลยอ่ะนะครับ เดินแนว2รอบนะครับเป็นไงล่ะ เอ้ย 2-3 รอบแล้ว4รอบแล้ว โอ้ยแต่ละครั้งแม่งเดินไม่เท่ากันอีกเอ้าดูดิมันเบี้ยวมาเนี่ยเบี้ยวมาได้ไงเอ้า ก็ดึงให้มันเท่ากันอยู่มันเบี้ยวมาได้ไงวะ โอ้ยตายรถแมคโครมันเดินสงสัยแท็กมันเดินไม่เท่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาขุดต่อคลิปหน้าน่าจะเสร็จนะครับโอเค เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ